สลากดิจิทัลแตก 78 ล้าน เฮงรับเละคนเดียว 18 ล้าน พรุ่งนี้เปิดขาย 13.9 ล้านใบ วันที่ 1 ตุลาคม นายลวรณ แสงสนิท อธิบดีกรมสรรพากร ในฐานะประธานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า การออกรางวัลสลากดิจิทัล งวดวันที่ 1 ตุลาคม จากจำนวนยอดจำหน่ายสลากดิจิทัล 12.8 ล้านใบ มีจำนวนสลากที่ถูกรางวัลที่ 1 รวม 13 ใบ หรือเป็นเงินรางวัลกว่า 78 ล้านบาท โดยมีผู้โชคดีถูกรางวัล 3 ใบจำนวน 1 คน รับ 18 ล้านบาท ถูกรางวัลที่ 2 จำนวน 1 คน 12 ล้านบาท และถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 8 คน คนละ 6 ล้านบาท ทั้งนี้การจำหน่ายสลากดิจิทัล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม ที่จะขายในวันที่ 2 ตุลาคม จะมีจำนวนสลากรวม 13.9 ล้านใบ หรือเพิ่มขึ้นอีก 1.1 ล้านใบ จากงวดก่อนหน้า เปิดให้ประชาชนซื้อได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้า ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยคาดว่าจะมีสลากราคา 80 บาท ยืนระยะเวลาขายมากกว่า 10 วัน ให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อได้นานขึ้น พร้อมกันนี้จะประเมินสถานการณ์ขายสลากอีกครั้ง ก่อนตัดสินใจว่าจะมีการเพิ่มสลากในงวดต่อไปหรือไม่ จากกรอบดำเนินการปีนี้ที่ 20 ล้านใบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด